ໂອ້ຍ
อืม กิน กินข้าว
ອ່ະ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີເດີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມາກິນເຂົ້າແລງນຳກັນ ວັນທີເດືອນສອງ ວັນທີยี่สิบหกปีสองพันยี่สิบห้าพ่อแม่พี่น้อง มามา
กินข้าว
ກິນເຂົ້າ ກິນເຂົ້າແລງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ພາຈະນອນຕື່ນມາກໍຄືຢາກກິນເຂົ້າ
สบายดีสบายดีสวัสดีพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้
ตำบักหุ่ง
อค่ำนะกินข้าวค่ำบาสิบ่กินหรอกเปิดนอนตื่นคือบ่อยากข้าว
มดแดงไปกัดท้อง
ฮ้อนเขาก็ได้ กินที่ไมโครเวฟ
ชิ้นแห้งนะ
หนาว เย็น มันอันนั้นอยู่ มันแดดอยู่มันนั้นเย็นเย็น
ก็ห้วยเลยได้พ่อแม่พี่น้องหนาวเนาะเนาะ
มีแดดอยู่เย็น
ฝนตก
ดอกไม้กับปงพิจิพระเจ้าออกมาพี่น้อง
ลอง
ดอกไม้กับปงมา
อืม ยามฮ้อนออกมาชื่นใจเนาะม่วน อืมมาหนึ่ง
อืมโทษทีนี่ปาก
ข้าวก็หอมข้าวใหม่ มันขาวสวยอยู่ รอบหนึ่งสี่สิบเก้าดอล เก้าเก้า
สองพันสิบดอลนะครับ
ทำสอบห้าสิบดอลนั่นแหละ ยังไม่ยังติดค้างอยู่ อืม เป็นหวัดเป็นไอ เป็นอากาศ บุดร้อนบุดหนาว
กินข้าวหนาวน้ำจะปอกปอกน้ำ <laughs> หนาวนะอาบน้ำมากๆแล้วหนาว อาบน้ำน้ำอุ่นหอนหนาว
อยู่บ้านเฮา ยามแลงมา จะติจันเนาะ
เจ้าไปหากินเนี่ย
ม่วน
ก็บ่ม่วนน่ะเถาะ
ม่วนนะเฮา
มันหายากก็หายาก ของกินก็หายาก มันแดดมันนายมาแห้ง ปนหัว ไปหากบหาเขียดบ่ได้แห้งเมื่อย
แต่มันแต่ว่าออกขึ้นดงมันมีรถน่ะของอยู่ของกิน บ่ได้นั่นหนึ่งก็ได้นั่นหนึ่ง
คือข่อยขึ้นแต่ภูบ่มีดง หากินในภู หาก็บ่ดูแล้วไม่ได้หรอก แต่บ่ค่อยหาเป็น
อืม
พวกกินเครื่องอยากก็หายาก มันจะมี ปลาน้ำของน้ำข้าวก็ไว้ก็ไปหา บ่ค่อยได้ไปหา
บ้านเฮาขึ้นน้ำค่ำมาแล้วยามแลง
อืมเป็นไก่แสนนี่บ่ บ้านข่อยสิมีน้ำคำมาแต่ไส
ว่าเคยหอมไปบ่แม่นเนาะ
หัวดวงนั่นน่ะ หัวอันนั้น หัวอัน
ปลาข้อกังบ่มีบ่
สิมีอยู่ดอกปลาใหญ่มันก็มี หากแต่แบบ บ่เห็นไผไปหาปลา
เอามันไม่มี
มี อันนั้นอันนั้นห้วยอันนั้น ห้วยหยัง ห้วยอิหยัง เราลืมละ
คำที่โลกบ่
บ่แม่น บ้านตัวเองนะหาดงนะ บางอย่าง
อืม เขาคือจะเว้าอะไรอื่นนะ
หัวยางหมายบางอย่าง มันก็บ่นั่นหรอกเราก็ประจำอยู่นะหั่นน่ะ เดินตัวนั้นเราประจำอยู่ เกือบที่ว่า จะคู่คู่มื้อ คู่ทิศ เราก็ไปหากินอยู่มันก็บ่ได้เลยล่ะ ได้มื้อเล็กน้อยมามันบ่คุ้มค่ากับเราไปไกลหั้นน่ะ มันบ่คุ้ม
บ้านค่อยหลัว บ่ได้นั่นหนึ่งก็ได้นั่นหนึ่ง
ไปหามันก็มีนำตัวเองบ่ได้จักบ่อนไปหา ไปแต่บางอย่างบ่เด็กน้อยเก็บหอยหั่น ฮู้แต่เท่านั้น ฮู้เท่านั้นได้เฮาน่ะ แล้วหลอกได้เด็กเราก็บ่เคยได้ไป ก็สิไปก็บ่มันนั่นน่ะเอาบ่ทันใหญ่เต็มบึก
อืมเจ็บหัวมือพ่อแม่พี่น้อง มันบาดนะ
อันนั้นใช่ว่า
อืม
อยู่บ้านก็ไม่ได้สิบสอง สิบสามปีนะนี่ไปจักนี่นะ ทำไมป้ามาดงก็ยังหยานอยู่
ไผก็คือกันเลยนะน้อยคือกันนะ
นะมัน
อืม โอ้ย
อยู่บ่อยู่กับขั้นคอ จักเป็นอีสั่ง ฉีดในตัวเนินนี่ ฉีดแหงตัวใดนี่
เป็นสิ่งเขาซื้อมาเฮ็ดเผย
มันชินตัวนั้นใหญ่ชื่อว่ะ
บ่
ยังไม่ค่อยไปกินเขา กินน้ำบะไทย
เนาะ
แข็ง
เบิดเด้อทูน
กินมันก็เบมันกินน้ำบะทันกินท่านก็ท่านไม่ได้แข็ง ข้าวเหนียว
อืม อิ่ม
เนี่ยพี่น้องเขาข้าวขาว
ดีมีแฮง เข้าที่หนึ่งเลย
เป็นเม็ดอุช่วย
จะไปซื้อเอาอีกอยู่นะ <laughs> เอาเงินใส่แบงค์ให้ลูกให้ลูกซื้อมาให้
ไม่ให้ลูกย่อลาย
เขาก็ย่อก็ออกมาให้
เพราะว่า นั่งหน้าน้ำแข็งเขายอ ไปเท้ามากคนเอาดูเจ็บนะให้นั่นได้
โอ้มันต้นก็แซ่บคือกัน
คือแต่ของยังเนาะให้เบียกว่าจักตายนะ เท้ามากยังไงล่ะ เจ็บยังปวดแอวคู่มือเนี่ย หย่อนมาจักยังนะ ให้เบียกขาตัวเอง กินข้าวกระชิ้นแห้งพี่น้องเอ้ย ยำกันเนี่ย กินแต่ฉีนงัว แค่พี่น้อง ยังมันจาเขาด้วย
ผมกินจะมีแต่แนวกินมันบ่อยาก
จะฉี โอเคพี่น้องอยู่ดีมีแห้งพี่น้อง อย่าลืมติดตามด้วยพี่น้องเด้อขอโทษบางเทื่อก็ได้โลกบางเทื่อก็ไปโลกคลิปนี่นะเพราะว่าเมื่อยแล้วก็นอนอาบน้ำแล้วก็นอน นี่ก็ตื่นมาโมงเฮงมาอะไร ชิวมาน้อยหนึ่งพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งพี่น้องสือโชคให้มันให้ดำให้ด้วย <laughs>